รียนที่หนึ่งก็คือ ชื่อเรื่องที่อาจารย์ตั้งเนี่ย
อืม
เรากำลังฟังอยู่ใช่ไหม
อืม
เรากำลังฟังอยู่ใช่ไหมและอาจารย์ก็ไปที่ครูชอบมากเลยตัวอักษรจีน นะคะ
ค่ะ
ทำไมชอบ นะคะจริงๆแล้วอาจารย์ก่อนอาจารย์ก็ให้ความหมายเนาะว่าการฟังคือการหาความหมายนะคะ
อืม อืม
การฟังเนี่ยมันเป็นทั้งกระบวนการเรียนรู้เชิงรุกเป็นทั้งเรื่องของสัมพันธภาพเป็นทั้งเรื่องการตีความเป็นทั้งเรื่องของความมุ่งเน้นที่จะหาความหมายจากสาระที่คนเขาพยายามสื่อให้เรา และอาจารย์ก็มาที่ตัวเนี้ย นะคะซึ่งเป็นตัวอักษรจีนที่คำว่าติงอ่ะข้างในเนี่ยมันมี5องค์ประกอบของการฟัง
จริง จริง
นะคะ
อืม
ข้างในเนี่ยอาจารย์จะพูดบอกว่า ในตัวอักษรตัวเนี้ยที่แปลว่าการฟังของจีนเนี่ยตัวอักษรย่อยๆที่มาประกอบกันเนี่ยนะคะตัวแรกเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของหู ต้องฟัง คือถ้าจะฟังอย่างถูกต้องมีประโยชน์เนี่ยอันที่หนึ่งหูต้องฟังสองตาก็ต้องดู
ค่ะ
สาม ใจก็จะต้องนะคะมีสติมีสมาธิ ที่จะเรียนรู้ตาม สี่ นะคะหัวใจเนี่ยต้องเปิดกว้าง นะคะพร้อมที่จะร่วมเรียนรู้ไปกับเขา นะคะและห้า นะคะ สมาธิ ต้องอยู่ที่นี่ กับการฟังเขาจริงๆอันนี้ก็คืออาจารย์บอกว่าเวลาไปฟังเนี่ยฟังให้เข้าใจเด็กแต่ละคนฟังให้เข้าใจจังหวะการเรียนรู้ขณะนี้ฟังให้เข้าใจวัฒนธรรม
อืม
และฟังเพื่อให้เข้าใจโรงเรียนของเราว่ากำลังทำหน้าที่นะคะให้การศึกษาที่มีคุณภาพและไม่เหลื่อมล้ำกับนักเรียนจริงหรือเปล่า นะคะเราจะต้องเพิ่มเติมอะไร
กดติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ EDUCA ช่องทาง YouTube กด Subscribe และสั่นกระดิ่ง Facebook กด Follow เราและกด Like ด้วยนะคะ ร่วมสนุกส่งคำถามมาทางรายการได้ที่ EDUCA Line เพิ่มเพื่อน @educathai หรือสแกนที่ QR Code นี้ได้เลยนะคะ จันทร์ปลุกโปรย ปลุกโปรยความดีงามในตัวครูก่อนเข้าเรียน ทุกเช้าวันจันทร์ทาง EDUCA Live